สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในงาน ฮอร์โมน Next Gen ซีซั่น2ซึ่งภายในงานจะมีอะไรบ้างเชิญพบกันได้เลยครับ
หมดไปแล้ว อะไรไม่ได้
ไม่ได้แล้วนี่เกินเวลา
เลือกคนถ่าย ฝากด้วยเพราะว่าทีมงานก็แบบอย่างที่รู้กันก็คือทำงานเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับเรื่องนี้ก็เข้มข้นขึ้นมากอยากให้คนคอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรา
ก็จริงๆเรื่องมันมีความ เติบโตขึ้นแต่ละตัวละครเนื้อเรื่องมันก็ซับซ้อนมากขึ้นมีความวุ่นวายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไงก็ อยากให้รอลุ้นกัน แล้วก็เอาใจช่วยกัน สำหรับซีซั่น2นะครับก็ ทุกคนตั้งใจมากแล้วก็ทุกตัวละครมีความซับซ้อนในการเติบโตมากขึ้นยังไงก็เรารอกันมา1 ปีแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ มั่นใจว่าทุกคนจะคุ้มค่าที่รอครับยังไงก็ฝากกันด้วย19กรกฎาคมนี้ครับฮอร์โมนซีซั่น2แล้วก็ฝากไว้ในไกลเธอครับ7 สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ยังไงก็ติดตามกันเยอะๆ
อืม